สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าป๋ามาชิม
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะ
จันทรเกษม
เท่าไหร่คะ
60 บาท
อันนี้คือธรรมดา 60 พิเศษ 70 นะคะ มีลูกชิ้นกี่ลูกเอ่ย
สองลูก
สองเหรอ สามปะ
สามลูก
มีลูกชิ้นสามลูก แล้วก็มีเนื้อนะคะ
นับ ลูกเนื้อ
เนื้อน่ากินมากเลยชิมเนื้อเลยสิคะว่าเหนียวไหม
ไม่เหนียว
และน้ำซุปอะคะ เค็มไหม
หวานหอมอร่อย
โอ้ น่าสนใจ ติดตามความเคลื่อนไหวของแม่หมูชีเน่ปะป่าช็อกโก้นะอูช็อกโก้ แล้วก็ชีเน่กะช็อกโก้ได้ที่ชีเน่ชีเน่กระต่ายน้อยนะคะ กดติดตามด้วยนะ ขอบคุณค่ะ